อันนี้ก็
这的คือโควิดแตะเวเลชะได้ยาว这个啊แตะเวได้ยาเลยอาจเวออกไข่ตอละคือเลยชอโอ้คือเลยสัจะก็บัว
อืมไหน
เอาอ้าปากอ้าปากเลย这个แตะเวสละก้มนั่นอย่างงี้เอออย่างงี้อืมเออแล่แล่ลิ้นออกมาสละแล่ลิ้นออกมา
ไม่ไม่ไม่
แล้วก็กั้นหายใจแป๊บหนึ่งกั้นหายใจหนึ่งสองสามสี่
อ่า
ห้าขอให้คนประมาณห้าเอาใส่น้ำยาเลยเสือจื้อก็แตะไว้แต่ยาเลย
เป็นไงบ้างซาร่าเจ็บไหม ไม่เจ็บ แค่ตรงนี้เอง
อ่ะน้ำยาคือเลยที่ปอเอ๊เลยค่ะจะเลยกก้อยไปก้อยไปเลย
ฉันไม่ติดหรอก
ก้อยไป
ป้าบัวหนูไม่ติดหรอกหนูเคยทำแล้ว
กก้อยไปเลยกก้อยไปเลยว่าเฮค่ะเดี๋ยวว่าเหี่ยวปะก็จะเลยเฉาะเหยาะไปเลยที่ปอเลย
คิดว่าจะติดไหม
กก้อยไปเลย
เฮ้ย นี่มันไม่มีนี่ไหม
ฉันไม่ติด ฉันไม่ติด ฉันไม่ติดนะฉันจะไม่
ไม่มีน้ำขายอะ
我吃เทใส่หน้ากะ
นี่ทำไมของเธอยาว
我吃น้ำ吃เทใส่ไว้ก็ไป
น้ำมันไม่มีอ่ะ
เออมีแค่นั้นน่ะเทใส่นั่นแหละ
แม่ทำไมของเธอยาวจัง
เอ เลย 这边เทใส่ไว้เลย这里อืมเลยที่ปอแลรอนเนี่ยเวตี้อยู่เลยอืมอย่ารอเฮเลย
แล้วก็อยากใส่ตรงนี้
ไอ้เช็คไอ้เช็ค เอาขยะใส่ตัวนี้อ่ะขยะขยะก็บาไปเลยแต่ปุโก้เลยเฮเลยตาเรารอเลยที่ปอเลยโอ้ซาลาฮัมเชเลย
อู้
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
เฮเลย
ใส่ตัวนี้
ตาเราแม่เลยเชเลยตาเราเลยที่คือเรานี่สิเวเลย
สิบหกชั่วโมง ไม่
ที่คือเราเฮเวเลย so 这个带为例，这个脑壳就够了，还得。
อืมเขาเขาเขาเพื่อเยอะเกิน
เจ็บไหม ไม่เจ็บ
เฮเลยเชอตอละเชอเวเลยผลเลยรอลุ้นผล
ที่จะที่ต่อ
สติใครที่ตาลาก็มาจอเวเลยนี่คาตาลาก็จอเวแม่เลยสติใครที่ตอลาลอเลยเชเลยมาจอเลย
เบสฉันไม่ติดหรอกเพราะฉันเคยทำแล้ว
เอ เลย โอเคเลยสติก็มาจอเลยแต่เอานะเลย
อาจจะติดก็ได้
这这个这个跑
ตอนที่ทำครั้งแรก
这里啊那个位带图位出做 ATK 个位เลย这里也过那块带图位เลยเสท่าหมอกขอ这个带位的嘛么那里有อุปกรณ์เลยจะเคจอเวโยเลยเลยเชเลยชุดตรวจนะเลย
โอเค
จอมาเลยนะน้ำยาเลี้ยวหือละน่าชื่อเลยแต่ตัวเวเลย
อืมอืม เสื้อวิช
เอ้เลยโอ้แต่คือเลยเชแต่เวเชกับคือตัวเวเลยติกก็เฮ้เลยติปอเลยติปอเลย
ไหนอะ
ส่วนน้ำยา น้ำยา
ผมเบน
น้ำยาตัว
น่าสื่อ
ชื่อ
แตะตัวเอง
โอ้โหแต่ฮัตติจุเลย
เฮ้ย มันน่าจะเจ็บมากเลยอะ
เออ นี่แหละฮัตติ
โคตรจะมันมันต้องล้วงข้างในข้างในจมูกอะฉันว่าเธอทำได้
ไว้หน่อย เอเลย
เป็นพี่ แค่ข้างเดียวใช่ไหม
จอ เอ
มันใช่แค่ข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียวก็ข้าง
ข้างเดียวข้างเดียวอะก้านน่ะเลยเขาเรียกตาดู
มีเลยยาว
ตาดูฮะเพื่อ
จะเป็นพี่ปสองเลยนะ
ลียอมาไกท่านน่ะก็แตะเวเลยติปเลยนะข้อแตะเลยจ้อยเต้นะข้อ
เออจะปะอะไรจะปะ
nó có bao nhiêu là hiện
เบน ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เอเลยกั้งหายใจลูกอืมกั้งหายใจ ถ้าเข้าไปในหมดแล้วกั้งหายใจนิดนึงกั้งหายใจหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยน่าจะเจ๊ใครก็เรียกเจ็บมากเลยเหรอน่าจะล่ะ
ไม่ใช่ตอนนั้นจะจิ้ม
โธ่แม่ก็ตอละลอใครมามาติดตุมาหลุนไปเอาห้าก้านห้าเตียละเตีย
ปาโบช่วยติดไหม
เนี่ยชอบคือกันเลยแค่เตเลย
ตรงนี้ไง
เบลช่วยฉัน
เนี่ยจุดเนี่ย
ฮะ
ชอบแล้วก็คือ
ไปเยอะฉันจะติดไหมป้าโบ
ฮะ
ไม่ไม่คิดป้าโบทำผิดแล้วนะ
ทำผิดอะไร
ไม่เมื่อกี้ป้าโบเปิดฝาเขาไว้เทตรงนี้
เออใช่ใช่ปั๊บปั๊บพานักอะไม่รู้
ใส่ ต้องใส่อันนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยใส่เยอะเกินนะผ่า
อืมอันนี้มันมีรูอยู่แล้ว
อืมจะปออะไรเลยรอเนี่ยเวย
ต่อไปตะลัน
รอเนี่ยเวเลย
ที่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดังอย่าดัง
เฮ้ยอย่าไปดัน
เพราะว่าตัด
รอเนี่ยเวเลย
ตัดฟัง
โควิดแตะเวเลยยาหลีอย่าตีละคนอยู่กับพูดแตะเว <laughs> ยาหลีอย่าไกแหละโควิดกับพูดแตะเวไหม
เดี๋ยวชื่อต้องเขียนตรงนี้ไปตะลันตรวจ
อืมอะไรอะ
อืม
ต่อไป
ไม่ค่อยแดงเลยอ่ะ
ฮะ
ได้ขีดเดียวอยู่
ได้ขีดเดียวนะกะ
อืม
เธอจะเอาสองขีดกะ
อืม ไม่ต้องมาไม่ต้องมาสองขีดอืม
นี่เหรอรอแล้วเหรอ
จอ เออเลยชาวมาจอเวก็เวนั่นเลยที่ใครที่หมอก็เลยเนี่ยเวเลยเฉลย้
เย
ปลอดภัยครับเออมาจอเวก็เวเลยจะใครที่ใครตาละก็มาจอเวนั่นเลยอยากคันเนี่ยเวชินใครตาละก็เลยเลยที่เป่ากก็แตะเวเลยก็แตะเวเลยอยากใครชอที่ใครที่ตอลาลอที่ใครที่กูมาจอเวเลย เคเลยจออันน่ะโควิดแต่ตัวเวนจือจอเวถ้าติมาลาลิสาจะขบัว
อืม
เตยาหมอกหมอกก็ขอจื้อแตะเวนี่ยาเตยา
โอ้ขอขอเพิ่มเสื้อแต่เลย
อ่านี่ยาเตยาเราก็หนักขอขอแตะเวเลยเลยแตะกับเปิ้เลย。